สวัสดีค่ะพี่อ้อมนะคะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันลมสวยๆจากขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นขวดน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะก็จะเป็นลวดค่ะแบบนี้นะคะพี่อ้อมก็จะนำมาจากไม้แขวนเสื้อค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลูกปัดนะคะ ใช้ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบสีไหนเลือกได้เลยนะคะ และก็คัตเตอร์แล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดบริเวณก้นขวดออกไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตัดบริเวณก้นขวดออกไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดแบ่งขวดให้ได้เป็นสี่ส่วนนะคะโดยขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัดตามรอยเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดก่อนนะคะ ตัดมาจนถึงบริเวณคอขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดมาถึงบริเวณคอขวดเลย ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นกับเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดทั้งหมดสองเส้นนะคะ เราก็ทำการตัดตามรอยได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแบ่งครึ่งส่วนนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยการบีบทั้งสองมุมเข้าหากันแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำการตัดตามรอยที่เราบีบไว้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งขวดน้ำดื่มนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นขวดน้ำอัดลมก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการกางออกแบบนี้เลย นี่นะคะ กางให้ตั้งฉากแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดตกแต่งความสวยงามนะคะ โดยพี่อ้อมจะทำการตัดบริเวณตรงมุมตรงนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดให้โค้งๆแบบนี้เลย เพื่อความสวยงามนะคะ ทำเหมือนกันทั้งหมดสี่ชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกทั้งสองมุมเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดตกแต่งอีกรอบนึงนะคะ ให้เรียบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการบิดเข้ามาแบบนี้นะคะ โดยจะบิดแค่ฝั่งเดียวนะคะ ด้านบนเราจะบิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้กังหันลมของเราหมุนดีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำฝาอีกชิ้นนึงนะคะ ปิดทับเข้าไปด้านบนแบบนี้เลย โดยทำการติดกาวที่ขอบของฝาก่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ติดเข้าไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการเจาะรูได้เลย นี่นะคะ เพื่อที่จะสวมลวดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เจาะทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมจะต้องเจาะรูให้ตรงกันนะคะ กังหันลมของเราจะได้หมุนสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำลวดใส่เข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าหลวมหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการทดลองหมุนดูก่อนได้เลย ถ้าหลวมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำลวดมาดัดให้ตั้งฉากค่ะ โดยจะวัดเข้ามาหกเซนติเมตรนะคะ ซึ่งตัวนี้พี่อ้อมก็จะวัดความยาวเผื่อไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการดัดให้ตั้งฉากได้เลย นี่ค่ะ เราจะดัดให้ตั้งฉากในลักษณะนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็นำลูกปัดนะคะ สวมเข้าไปได้เลย โดยเราจะสวมเข้าไปฝั่งที่สั้นกว่านะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการประกอบใบพัดเข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการตัดลวดส่วนที่เกินออกไปได้เลยนะคะ โดยจะเหลือส่วนปลายไว้เล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำลูกปัดอีกชิ้นนึงนะคะ ปิดทับเข้าไปได้เลยโดยคุณผู้ชมสามารถติดกาวเข้าไปได้ด้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้แน่นๆค่ะ ใบพัดของเราจะได้ไม่หมุนหลุดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะประกอบหลอดเข้าไปที่ด้ามนะคะ โดยจะติดกาวเข้าไปก่อนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็สวมหลอดเข้าไปได้เลย นี่นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็นำใบพัดของเราไปพ่นสีให้ได้แบบนี้นะคะ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้กับกังหันลมสวยๆแล้วนะคะ